บอกมาสิว่าใครเป็นคนสั่งแกมา หานสารเฉียน ถ้าแกแน่จริงก็ฆ่าฉันเลยสิวะ ถ้าไม่งั้นพรุ่งนี้ฉันจะเอาศพแกไปทิ้งข้างถนน เค้นคำตอบมากระทืบมันจนกว่ามันจะยอมพูด ลิ้นโยง แกลืมไปแล้วหรือไงว่าใครเป็นแบ็คให้กับฉันน่ะ ลิ้นโยง นี่แกไม่กลัวการแก้แค้นของฉันงั้นเลยเหรอ บอกให้พวกนี้หยุดที โอ้ย พอแล้วพอแล้วฉันยอมแล้ว ฉันจะบอกทุกอย่างเลย เป็นคนจากตระกูลซู ซูให้เฉามาหาฉัน มันต้องการให้ฉันมีความสัมพันธ์กับซูหญิงเซีย และมันจะเอาเรื่องนี้ไปเปิดโปง มันต้องการที่จะใช้เรื่องนี้ในการขับไล่ซูหญิงเซียออกจากตระกูลซู ซูให้เฉาจริงๆด้วยสินะ ไม่ว่ามันจะทำอะไร ฉันไม่เคยโกรธแถมยังปล่อยไปตลอด แต่มันกลับมาแว้งกัดซูหญิงเซีย โทษของมันก็คือตายสถานเดียว สารเฉียน เป็นยังไงบ้าง นายสบายดีใช่ไหม ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วล่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลอยู่พอสมควร จะจัดการได้ง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ แล้วกลุ่มคนจำนวนมากที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้น ช่างเถอะ พรุ่งนี้เธอไปบอกคุณยายว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้ว ที่เหลือปล่อยให้ฉันจัดการเอง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ห้องประชุมบริษัทตระกูลซู หญิงเซียเป็นยังไงบ้าง ทำไมยังไม่มา ได้ยินมาว่าเมื่อคืนซูหญิงเซียจะไปเที่ยวและยังไม่กลับมาเลยนะครับ ไฮเฉา เธอต้องการที่จะพูดอะไร คุณยาย ผมได้ตรวจสอบมาแล้วว่าคนที่มาก่อกวนเราก็คือเฉินกัง ได้ยินมาว่าเฉินกังชอบในตัวซูหญิงเซียและต้องการเธอ และเธอก็ไปหามันถึงที่ เฉินกังเป็นหัวหน้าแก๊งนักเลงในพื้นที่สีเทา ถ้าหากว่าซูหญิงเซียไปหาเฉินกัง คงไม่ต้องบอกก็รู้สินะ ไฮเฉา เรื่องที่ว่าเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ใช่แล้ว อย่าพูดอะไรไร้สาระ นี่มันเกี่ยวกับชื่อเสียงของตระกูลซูเรา ใช่แล้ว เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดลอยๆนะ ไฮเฉา แน่ใจแล้วงั้นเหรอ คุณยาย เธอไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืน แถมยังไปอยู่กับคนแบบเฉินกังอีก ถ้าเธอทำแบบนั้นจริงๆ ทำให้ตระกูลซูเสื่อมเสีย ฉันจะไม่มีวันให้อภัยเธอ ไม่คิดเลยว่าซูหญิงเซียจะทำให้เฉินกังพอใจด้วยวิธีนี้ ที่ผ่านมาเธอก็ทำให้เราเสียหน้ามากพอ แล้วนี่อีกแล้วเหรอ ด้วยนิสัยนักเลงอย่างเฉินกัง มันจะต้องเอาตระกูลซูของเราไปพูดเสียหายๆแน่นอนเลย ขอโทษที่มาสาย ฉันเพิ่งจัดการเรื่องเอกสารเสร็จ หญิงเซีย ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วหรือยัง คุณยาย ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วค่ะ เธอแก้ไขมันได้ยังไง จ่ายไปเท่าไหร่ เงินเหรอ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะ ก็สารเสียนเป็นคนจัดการทุกอย่างทั้งหมดเลยนี่นา ไม่ได้ใช้เงิน แล้วเธอแก้ปัญหาได้ยังไง หรือว่าเธอจะไปนอนกับเฉินกังอย่างนั้นเหรอ คุณยาย ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ ทำไมคุณยายถึงเข้าใจผิดแบบนี้ แต่ถึงฉันบอกไปว่าสารเฉียนเป็นคนแก้ไขปัญหาทั้งหมดก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี ยายแก ฉันเอาของขวัญมาให้นะ